ยังไม่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแซ่บ อืม ของไผ่ อืม
ขอจน ต้องจากจนบ้านนา ต้องจากมารดาเข้ามาเย็บผ้า อยู่เมืองสวรรค์
สบายดีสบายดีพี่น้อง พร สองโตนะท่านแม่เนี่ย หลังจากลินน้ำแล้วกะกินยังนี่
ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างพี่น้องยั่วๆเลยจ้า ลินน้ำแล้วก็กินแบบนี้พี่น้องนี่ใช่เบิง กุ้งอีกกุ้งมาดูพร มาเลี้ยงเลี้ยงใส่หลายเลยเนี่ยปลาหมึกพี่น้องปลาหมึกหอยปูม้า ยกปูม้าดูสิ ยกปูม้าดูสิ นี่พี่น้องปุ้ยโตบะเริ่มบะล่ำเลย
ลงมาดู
หนึ่งอีกสี่โต
จะให้ยังพิมพ์ไพ่มาเนี่ย
เออเจ้าพี่ไพ่บ่ เจ้าน้าบ่ โอ้กุ้งแห้งโตใหญ่ อิ่ม อิ่มจังตังอยู่ครบ แล้วจบที่ร้านรถนม
อันนี้มันสุกแล้ว
แห้งบ้านนี้เราบชุกเหรอ
เอาขึ้นแล้วเรากัน
อันนี้มันสุกแล้ว
ใหม่แล้วต่อไปสถานีต่อไปอยู่ที่ไหน
นี่พี่น้อง
เคียงเคียงไม่เคียง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแซ่บบ่ต้องห่วง ว่างพี่น้องมื้อนี้กินปิ้งย่างพี่น้อง หมึกยั่วๆแล้ว นี่พี่น้องกุ้งหอยปูปลา ลิ้นน้ำแล้วแล้วก็กินแบบนี้
ไม่ค่ะเขาจะแตกเลย
จับดีๆได้
มา
เขาหักเงินได้เขาว่า ป้าโทษหอยดำ
ว่า
ไว้ดังไว้ใหม่
เพราะว่า
เอามันคืนอันใหม่เลย
กุ้งพอเนาะ เอาป่ะ
ไม้ใหม่ไม้ใหม่
กุ้งมันสุกดีๆเด้อกุ้ง มันแห้งพอเนาะ ไอ้ธรรมดาเขาจะเอามีกี่เช้ามันไม่มีกี่เช้าทีเลย นี่เอาตัวนี้ใส่ก่อนไปอย่างมันเหลวตัวนี้กันเนาะ หอยนี่
เอาไว้เอาไว้
ปลาหมึก อันนี้
เอา ดีอย่าง
ปูม้า
อ่ะทำมาเลย
อุ้ย
ต่อไปก็คือ
เย็น
นี่ พี่น้อง
เดี๋ยวมันบ่สุกกัน
นี่
เอาเอาหอยตัวนี้ใส่พิษเลยแต่กุ้งนี่ไม่ต้องใส่เลยกุ้ง
กุ้งก็มีแต่ บะเริ่มบะล่ำพี่น้องเอ้ย
กุ้งมีตัวใหญ่ๆเออกุ้งนะ
อืมเสียใส่หอยได้ใส่ตรงนี้จ้า
เอาพี่น้อง จังหน่อยไปเบิ่งตอนเฮากินกันเลยเนาะขอย่างก่อนฮ้อนหลายไหม
จำโยนแต่ทั้งหอนแล้วแหละแป้ง อืม ใช่แล้วอ่ะ
นี่จ้าพี่น้องย่างแล้วแล้วจ้าเฮาสิมากินกันเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่กุ้งว่าอุ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆกุ้งสดๆเลยได้พี่น้องเลยเนี่ย นี่ปูม้าพี่น้องปูม้าย่างอุ้ยปูม้าหรือปูใหม่วะเนี่ย <laughs> คือมาดำแท้วะ ข้างในหอยหวานพี่น้อง หอยหวานย่างกับดำบีอีอยู่น้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้ยแซ่บๆหอยยะหอยหวานหอยแครง หอยแมลงภู่มีหมดแล้วพี่น้องครั้งแรกของชีวิตที่ได้กินอาหารทะเลพี่น้องแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ย่างมันก็เลยใหม่แบบสิล่ะพี่น้อง อันนี้ปูม้าหนึ่ง สามโตเนาะพี่น้องเนาะ ลองกินเบิ่งจักบาทเบิ่งนะเห็นเขาดึงอันนี้ออกมาเนี่ยมีแต่ซีนมันพี่น้อง เห็นเขาขายเป็นแต่แซ่บอืมพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ยอยากเด้ พี่น้องเดี๋ยวสิลองซิมเบิ่งจักบาทเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยอยากกินนะโดนเลยแต่ว่าบ่มีเงินซื้อดอกเห็นเขาขายคือสิแพงอะนะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดจักบาทเบิ่งนะพี่น้องอืม เฮียใส่น้ำปลาเพิ่มรสชาติมันบ่ค่อยเด็ด ลองซิมจักบาทได้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อ อืม สุดยอด สุดยอดแซ่บ เนื้อหวาน ว้าวมาแล้วจ้ากุ้ง ตัวใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้อง ใหญ่ๆยั่วๆเลยจ้าพี่น้องนี่กุ้งสดๆเลยจ้าตัวนี้สิเป็นกุ้งหนึ่งพี่น้องสาวน้อยสิบ่กินกุ้งเผาเนาะสาวน้อยสินึ่งเอา อืมชิมจักบาทได้พี่น้องเด้อ ยั่วๆเลยตัวใหญ่ๆแซ่บๆอื้อหือ กินกับผักกาดกรอบมันเข้ากันคือหยังนี่พี่น้องแซ่บ
อืม
นี่จ้าพี่น้องกุ้งแซ่บๆอืม
อืมอืม
แซ่บสุดยอดนี่พี่น้องเข้าไป มื้อนี้เมาบอกไว้เลยว่าเมามื้อนี้ กินแกมผักพี่น้อง
ของไผ่เนี่ย
แซ่บๆมื้อนี้
อร่อย
กินกุ้ง มาแล้วจ้าพี่น้อง กุ้งยั่วๆเลยจ้า อุ้ยเป็นตาแซ่บ กุ้งตัวใหญ่ผักแซ่บแซ่บคักพี่น้องเอ้ย นี่ กินอย่างเดียวพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆอืม แซ่บหลายพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตเนาะพี่น้องได้กินกุ้งแบบ ตัวใหญ่ๆอ่ะพี่น้อง แต่สาวน้อยสิบ่กินนั่น
ของไผ
กินย่างเลยสิกินแต่กุ้งนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ กินกุ้งยั่วๆเลยจ้าพี่น้องนี่ อุ้ยกุ้งแซ่บอีหลีพี่น้อง โตใหญ่ๆสดๆเลยจ้ะผักแก้มเข้าไปอู้แซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง ปีใหม่ปีนี้ได้กินอาหารแซ่บ
ของไผ
แซ่บหลายกินเหล้ากินเบียร์นำมื้อนี้โอ้ยโทน กับข้าว ทำสิกินพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ไหน คนเมาหน่อยสิ ใครเมามั่ง ยังไม่มี ยังไม่มี โอ้ยพี่น้องกินเหลือแต่ถ้วย พอนแซ่บบ่ เดี๋ยวมึงเมาแล้วมึง เอาพี่น้องเริ่มเมากันเมื่อไหร่พี่น้องเอ้ยหน้าดำหน้าแดงเลยแนวกินก็หมดแล้วจ้าพี่น้องสิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย สาวพรกับเมาหน้าดำหน้าแดงเลยจ้าพี่น้อง